สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราปั่นเสร็จไปเมื่อวานนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ หลังจากที่เราปั่นเสร็จเป็นวันแรกนะครับ เราก็จะมาฉีด คุมแห้งนะครับ คุมแห้งยาที่เราแนะนำให้ใช้นะครับ ก็ นี่นะครับ ยาที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็มีนี่ นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ซองละหนึ่งถังนะครับซองละยี่สิบบาทเนาะอันนี้นะครับซองซองละยี่สิบบาทหนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง หรือน้ำสองร้อยลิตรนะครับตัวต่อไปก็คือนี่เลยนะครับออกซาไดอะซอนนะครับหนึ่งขวด ต่อหนึ่งถังนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ผมใช้ของยี่ห้อนี้เนาะ นี่ออกซาไดอะซอนนะครับ หนึ่งหนึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับไอ้นี่ก็ออกซ่าเหมือนกันนะครับมันเป็นชุดเนาะผมจัดมาเป็นชุดนะครับนี่เป็นชุดชุดไข่ชุดมันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นไอ้นี่นะครับนี่ กูโฟซิเนตนะครับเราจะใช้ยาคุมแห้งนะครับ คุมแห้งออกซาไดอะซอนนะครับผสมกับกูโฟซิเนตนะครับเผาไหม้ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มช่วยลดฟองหรือว่าการเกิดฟองในการเติมน้ำยาใส่ถังนะครับเมื่อเราเติมน้ำยาใส่ถังปั๊บเนี่ยฟองมันจะเยอะใช่ไหมน้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะช่วยเรื่องฟองแล้วก็จับใบให้เราด้วยนะครับ การผสมก็ ใส่อะไรลงไปก่อนก็ได้หมดนะครับผมแนะนำว่าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปก่อนนะครับเพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะไปเคลือบน้ำนะครับแล้วค่อยใส่ออกซาไดอะซอนกูโฟซิเนตใส่สุดท้ายนะครับ ลักษณะดินถามว่า เราใส่กูโฟซิเนตทำไมนะครับทำไมเรา เราไม่คุมแห้งอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวพามาดูอะไรตรงนี้ ท่านเห็นหญ้าที่ปั่นไหมครับ เห็นไหมครับว่าถ้าตรงไหนที่หญ้ามันไถหรือว่าปั่นไม่ตายไถไม่ตายปั่นไม่ตาย ที่มันเป็นแบบนี้ก็คือหญ้าที่มัน ไม่ตายอะครับหญ้าหญ้าไม่ตายเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาจากดินสุดท้ายเดี๋ยวมันได้รับน้ำฝนไอ้หญ้าที่มันอยู่ผิวดินเนี่ยที่ได้รับน้ำฝนหรือว่ามันรัดตัวจากการปั่นแห้งหรือว่าจากการไถเนี่ยเดี๋ยวมันจะรัดตัวขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นพุ่มทำให้หญ้ามันดุ นะครับและ ไอ้ปัญหาตรงนี้แหละที่ เมื่อฝนมันตกปุ๊บมันจะกอใหญ่แล้วมันก็จะ คุมข้าวท่านได้นะครับถ้ามันมีจำนวนเยอะๆอย่างนาผมมันมีจำนวนไม่เยอะนะครับนี่ นี่นะครับหญ้า และ ถ้าคุณทำตรงนี้เรียบร้อย ฝนตกหรือว่าฝนไม่ตก ยังไงหญ้ามันก็ไม่ขึ้น นี่นะครับไอ้หญ้าที่โดเดในน้ำเนี่ยเราเดี๋ยวเราฉีดไล่หมดนะครับ คือใช้ออกซาไดอะซอนฉีดคุมได้หมดแหละครับไอ้ที่แห้งเปียกเนี่ยคุมไปเลยนะครับไม่มีผลอะไร นี่นะครับ วันนี้ก็จะฉีดสองถังเฉพาะที่คุมแห้งนะครับมาคนเดียวนะครับสองถังที่คุมแห้งก็จะฉีดหมดเนี่ยครับเฉพาะที่คุมแห้งไอ้ส่วนน้ำนั่นก็จะทำน้ำต้มนะครับยังไม่ได้ทำเพราะว่าเราต้องไล่ทีละอย่างก่อนครับเอา เอาทีละอย่างก่อนมันคนเดียว นะครับ ทำนาคนเดียวอะไรคนเดียวนะครับจะจ้างก็ต้นทุนเพิ่มนะครับถามว่าจ้างได้ไหมมีปัญญาจ้างนะครับแต่ถ้าอะไรที่เราทำเองได้ก็ควรจะทำงานเดินฉีดยาดินแห้งมันเป็นงานง่าย งานสบายเดินไม่เหนื่อยมันไม่ใช่เดินอยู่ในน้ำในลมแบบนั้นมันถึงได้เหนื่อย นะครับถามว่าการคุมการทำนาหว่านแห้งเนี่ยถ้าคุณสนใจและละเอียดในการคุมแห้งในการฆ่าและคุมได้หลังจากปั่นเสร็จหรือปั่นแห้งเสร็จเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและทำให้หญ้าในนาคุณไม่มีนะครับจะได้ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยาเก็บอีกรอบหนึ่ง ส่วนไอ้ทำน้ำตมแบบนั้นน่ะ นั่นน่ะน้ำตมแบบที่น้ำเยอะอย่างนั้นน่ะมันแทบจะไม่มีหญ้าขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าการหมักน้ำหรือว่าดินน่ะมันไม่ได้รับอากาศ ลูกหญ้าหรือเมล็ดหญ้ามันไม่ได้รับอากาศ นะครับทำให้มันไม่ขึ้น นะไอ้หญ้าที่โดเดขึ้นมาที่มันปั่นไม่ตายไถไม่ตายเดี๋ยวมันโดนยากลูโฟซิเนตมันจะตายเขาเรียกเอายากลูโฟซิเนตไปเผาไหม้ไอ้หญ้าที่มันปั่นไม่เข้าไถไม่เข้า นะครับแล้วก็ดูดซึมแล้วก็เผาไหม้ส่วนไอ้ยาคุมแห้งที่ไม่มีหญ้าก็จะใช้ออกซ่าไดอะซอนในการคุมนะครับ โอเคนะครับก็มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้เดี๋ยวก็ไปดูการฉีดนะครับ คุณต้องใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ นะครับไม่ใช่มาใส่ใจตอนที่ข้าวขึ้นหญ้าขึ้นคุณต้องใส่ใจรายละเอียดแรก นะครับก่อนที่คุณจะมา สนใจหลังจากข้าวขึ้น ไม่ใช่คุณบอกว่าปั่นเสร็จก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ไม่ฉีดคุมไม่ดูแลไม่อะไรเลยแล้วตอนหญ้าขึ้นแล้วก็มาบ่นแล้วก็บอกว่านาดอนนาดินทรายนาแบบพวกผมทำง่ายผมไม่ได้ทำง่ายแค่พวกผมมีความละเอียดละออในการทำมีความช่างคิดช่างสังเกตนะครับในการทำเพราะว่าอยากจะแก้จุดบอดของการทำแห้งคุณก็ต้อง คุมค่า นะครับเครื่องตัวนี้จะเป็นคนละตัวกับที่เราฉีดนาปังนะครับผมมีสองตัวนะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็นี่ยี่ห้อนี้นะที่ผมแนะนำในแอปนั้นอ่ะผมติดนี้แนะนำในแอปนั้นนะครับใช้เครื่องนี้ฉีด ก้านก็ใช้ของเกษตรหลงกรุงนะครับนี่การใช้ของเกษตรหลงกรุงนะครับ ที พี เอส ทำไมเราถึงใช้ก้านหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับมีสองก้านหนึ่งร้อยยี่สิบเซนกับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนหนึ่งร้อยห้าสิบเซนไว้ฉีดข้าวโต หนึ่งร้อยยี่สิบเซนไว้ฉีดข้าวเล็กๆหรือปูพรมอย่างเงี้ยมันจะดีเพราะมันละเอียดมันเดินศาสตร์ไวศาสตร์สั้นได้นะครับ และเราเดินเร็วได้โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากากนะครับเพราะว่าถ้าฉีดยาคุมแห้งเราจะใส่หน้ากาก นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวผสมยาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวก็หาว่า ไอ้นี่อีก นะครับเดี๋ยวก็หาว่าผมไม่ได้ใส่อีกไม่ได้ฉีดอีก นะครับ เนี่ยอย่างแรกก็ ตัวนี้นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลยครับลงไป สิ่งสำคัญที่เราควรจะทำนะครับเราควรจะผสมใส่กระเป๋งแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็คนนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องคนใส่กระเป๋งทีละอย่างแล้วก็ใส่ลงไปในถังใช่ไหมครับ เพราะว่า ตอนเราตักใส่กระเป๋งแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราใส่ยาในกระเป๋งไปแล้วเนี่ยทีละตัวเนี่ยแล้วเราก็ใส่ลงไปในกระเป๋งแบบนี้ปุ๊บ แล้วตอนเราตักยาขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ย ตอนเราตักยาขึ้นมานะครับ ตักยาจากในถังที่เราใส่น้ำลงไปตรงนี้แล้วปุ๊บเราตักขึ้นมาปุ๊บเราจะรู้ครับว่า น้ำยาตอนผสมใส่ในกระเป๋งเนี่ยเข้ากันไหมนะครับนี่นะครับออกซาไดอะซอนเน้นชื่อสามัญนะครับ เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เราจะได้รู้ว่าน้ำยามันเข้ากันหรือเปล่าถ้าน้ำยามันเข้ากันก็แปลว่าใช้ได้นะครับ การเปิดน้ำยานะครับ ก็จะใช้ฝาใช้มีดก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำยาก็จะประมาณนี้นะครับเทใส่ไปนะครับนี่ สีก็จะประมาณนี้ นะครับแล้ว ดูใส่ไปแล้วปุ๊บสีน้ำยาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นสีน้ำมัน นะครับตอนใส่ไปแล้วมันก็จะเข้ากันดีแล้วก็มีกลิ่นน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ทำให้ดูก็จะบ่นว่าผมไม่ทำให้ดูอีก สีน้ำยามันจะแตกต่างจาก คืออยู่ที่บริษัทนะครับถ้าบริษัทดีน้ำยาสีมันจะออกดีนะครับแต่ถ้าบริษัทไม่ดีสีน้ำยามันก็จะออกไม่ดี นะครับเนี่ยแล้วคุณก็คน นี่คนนะครับ ตอนนี้ในถังเรามีทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ในถังข้างบนแล้วเห็นไหมครับน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ในถังสองร้อยลิตรแล้ว อันนี้ก็คือเราจะต้องตักน้ำยาผ้านุ่ม มาผสมในกระเป๋งแล้วคนเราจะได้รู้ว่าน้ำยาเราเนี่ยมันเป็นตะกอนไหม นี่แหละเทคนิคที่ผมผสมยาในการฉีดข้าวผมจะไม่ผสมใส่ถังสองร้อยลิตรเลยเพราะว่า บางทียามันตกตะกอนยามันกัดกัน นี่นะครับจะฉีดยาปุ๊บฝนตก นี่นะครับจะฉีดยาปุ๊บฝนตก นี่เสร็จแล้วคุณก็เทลงไปในถังสองร้อยลิตรแบบนี้นะครับแล้วคุณก็ เอาน้ำยา ขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ลงไปในกระเป๋งอีก และอย่างสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับใส่เข้าไป กลูโฟซิเนต ถ้าไม่ทำให้ดูก็จะหาว่า ดีแต่พูดดีแต่ทำคลิป ไม่เคยทำให้ดูตอนทำให้ดูพวกคุณก็ไม่ดู ผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่า คลิปอะ บางทีคลิปเนี่ย เรา เราทำคลิปให้ดูปุ๊บเนี่ยคลิปมันไม่เด้ง เมื่อมันไม่เด้งปุ๊บผมก็โดนด่าถูกไหมครับ โดนด่าว่าไม่เคยทำคลิปอะไรอย่างนี้ ใส่ลงไปเลยครับเอาตามขนาดที่ตัวเองอยากจะใส่เลย นะครับ ผมก็จะใช้สองลิตรอะ สองลิตรต่อถังนะครับ กลูโฟซิเนตใส่ ครึ่งแกลลอนต่อถัง นี่ใส่ไปเลย นะครับ ทำไมถึงใส่กลูโฟซิเนต ครึ่งแกลลอนต่อถัง เอาให้มันเข้มข้นไปนะครับ ก็ฉีดเสร็จฝนตกก็ถือว่าผมเป็นคนดวงดี นี่ฝนกำลังจะตกนะครับนี่แล้วฝนก็ตกยิ้มๆถามว่าฉีดยานะฉีดไปเถอะครับไม่มีปัญหา ฉีดไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสว่าฝนจะตกเพราะว่ามันเป็นยาคุม นะครับ เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าข้าวในดงหญ้านะครับผสมเสร็จแล้วเราก็ใส่ถัง แล้วเราก็คนให้เรียบร้อยนะครับก่อนผสมใส่นี่ เสร็จแล้วนะครับนี่ ตัวน้ำยานะครับนี่เราก็คน น้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะไปช่วยทำให้ น้ำยาพวกนี้แทบจะไม่มีฟองเกิดขึ้นเลยนะครับนี่เห็นไหมฟองแทบไม่มีเลยแล้วตอนคุณตักใส่ถังเนี่ยมันก็จะสะดวกสบาย นะครับแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวผมก็ไปฉีดก่อนฝนก็ตกนะครับ แค่นี้แหละเสร็จแล้วขั้นตอนการทำนะครับ คราวนี้เราก็เอาของพวกนี้หลบไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวตักน้ำยานะครับ นี่ จบนะครับไปเดี๋ยวฉีดก่อนฝนก็ตกแล้วนะครับ ก็แปลงนี้ ยี่สิบห้าไร่ เป็นของแม่ทั้งหมดไม่ใช่ของตัวผมเองตัวผมเองยังไม่ได้ทำเลยนะครับทำให้แม่ก่อนเนาะ โอเคแม่แก่แล้วนะครับ ฉะนั้น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตัวใครตัวมันเนาะผมก็แนะนำว่าผมก็ทำแบบที่ผมแนะนำให้พวกคุณดูผมไม่ใช่ดีแต่พูด ดีแต่มาทำคลิป ผมคนปฏิบัติคนทำนะครับไม่ใช่นักวิชาการ แต่สิ่งที่ผมให้สิ่งที่ผมมาอธิบายให้คุณคือสิ่งที่ผมทำแล้วลองแล้วดีก็ว่าไปตามดีไม่ดีก็ไม่แนะนำให้ใช้ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวไปฉีดยาก่อนนะครับขอบคุณมากครับ